สวัสดีครับ วัยรุ่น 4 สูบนะครับ แรกๆก็อาจจะบอกว่าเป็น 4 สูบเอื้ออาทรนะ เรามาดูคันนี้กันดีกว่า คันนี้เป็นท่อ Akrapovic นะครับ เป็นของแท้เลย แล้วก็มา remap กันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายกันนะครับ กราฟแรกกราฟเขียวนะ เป็นไฟล์เดิมเลยนะ ได้อยู่ 28 จุด เอ้ย 26.2 นะ แล้วก็ AF ก็จะเป็นประมาณนี้สวิงสวิงหน่อยนะครับ ก็ remap กันไปนะใช้คำว่าปลดน้ำมันปลายนะครับ ก็จะได้รอบ 13,000มาเลยนะ คือตอนก่อนที่ปลดอะที่เป็นไฟล์เดิมโรงงานเนี่ย ตอนท้ายอะครับ น้ำมันมันตัด พอน้ำมันมันตัดปั๊บรอบมันไม่ข้าม อันนี้ยังไม่ปลดรอบนะ รอบอยู่ 13,000เท่าเดิมไม่ได้เพิ่มรอบ ก็อันนี้ก็ปลดน้ำมันปลายปั๊บก็จะได้มา 94.2 แล้วก็ผมเก็บรายละเอียดเรื่องของ O2 ให้นิดนึงนะ ช่วงต้นๆมันจะบางไป บางทีบางไปข้างบนแบบบางไปมากเลยนะผมก็เก็บให้นะครับ ก็จบงานกันไปที่ 94.2 ตัวนะครับ จากเอื้ออาทรจะไม่เอื้ออาทรแล้วนะ เข้ามาได้นะครับ remap ท่อเดิมมันเท่ๆหน่อย เสียงมันนุ่มๆทุ้มๆนะ เอ้ย ท่อ Akrapovic ของแท้นะ มันจะเสียงนุ่มๆทุ้มๆหน่อย แล้วก็มีจูนระเบิดท่อไปด้วยนะครับ ใครไม่อยากเป็นวัยรุ่นเอื้ออาทรก็เข้ามากันได้นะครับ 94.2 ตัวขี่คนละเรื่องแน่นอน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย